Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
It's time again to look into the Word of God.
ก็ถึงเวลาอีกแล้วนะครับ ที่เราจะดูในถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกัน
Embrace the thoughts of the Holy Spirit.
เพื่อที่เราจะได้เปิดรับเอาความคิดของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เข้ามา
You know, have you ever thought about this?
คุณเคยคิดแบบนี้ บ้างไหม
You know, how does God think every day?
ทุกๆวันเนี่ยพระเจ้าคิดอะไรคิดยังไงหรอ
How does Jesus think? How does the Holy Spirit think every day?
แล้วพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์ล่ะพระองค์คิดอะไรทุกๆวัน
You know, I don't think they think fearful thoughts.
ผมไม่คิดว่าทั้งสามพระภาคนั้นน่ะจะคิดถึงสิ่งที่มันน่ากลัว
Or you might say, well, they are God, I'm not, you know.
คุณอาจจะบอกว่าอ้าวก็พระองค์เป็นพระเจ้านี่แต่ไม่ใช่ฉันนะ
But the Bible says
พระคัมภีร์บอก ว่า
that God's presence dwells on the inside of us,
การทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในเรา
and God's word has been given to us.
แล้วถ้อยคำของพระเจ้าเองก็เป็นสิ่งที่พระองค์มอบให้กับ เรา
So God expects us
พระเจ้าก็คาดหวังจาก เรา
to learn to think like He thinks.
ที่เราเองจะเรียนรู้ฝึกที่จะคิดอย่างที่พระองค์คิด
All right, so let's get into the Word of God today.
ก็ให้เราไปดูสำหรับวันนี้นะครับว่าเรามีถ้อยคำของพระเจ้าข้อไหนบ้างที่อยากจะแบ่งปันกับทุกคน
In Romans twelve six,
ในโรมบทที่สิบสองข้อหก
it says, having gifts that differ according to the grace given to us, let us use them, if prophecy in proportion to our faith.
และเราทุกคนมีของประทานที่ต่างกันตามพระคุณที่ได้ประทานให้แก่เรา คือถ้าเป็นการเผยพระวจนะก็จงเผยตามกำลังของความเชื่อ
And see, brothers and sisters, this is such an important truth to apply in our lives.
พี่น้องทุกๆคนครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นความจริงที่มีความสำคัญมาก ซึ่งเราจะต้องฝึกนำมาใช้ในชีวิตทุกๆวัน
Now, here's the simple yet life-changing truth.
ตรงนี้คือความจริงที่เรียบง่าย แต่เป็นความจริงที่สามารถช่วยเราในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลย
There is a gift, a divine gift on the inside of you.
มีของประทาน มีของประทานหรือพรสวรรค์ที่พระเจ้าใส่ไว้ภายในเรา
No one is created without a gift.
ไม่มีใครถูกสร้างขึ้นมาโดยไม่มีของประทานหรือพรสวรรค์เลย
You know, some people call this talent.
บางคนก็เรียกมันว่าความสามารถ
Some people call this potential.
บางคนก็เรียกมันว่าศักยภาพ
You know, however you call it, it came from God and it's on the inside of you.
เอาละแต่ว่าคุณจะเรียกมันว่ายังไงก็ตามสิ่งนี้อยู่ภายในคุณแล้วเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้กับคุณ
If you say,
ถ้าคุณบอ กว่า
well, I don't have any unique gift,
ฉันไม่ได้มีของประทานหรือว่าพรสวรรค์อะไรที่พิเศษเลย
then you believed a lie.
แสดงว่าคุณก็ไปหลงเชื่อคำโกหกแล้ว แหละ
Then you're saying God is partial.
เหมือนกับคุณกำลังบอกว่าพระเจ้าลำเอียง
You know, He gave some people gifts, He didn't give me any.
เพราะพระเจ้าให้บางคนมีพรสวรรค์ที่ดีแต่พระเจ้าไม่ได้ให้อะไรกับฉันเลย
Now, I want you to embrace this truth
ผมอยากให้คุณเปิดใจรับเอาความจริงนี้
that there is a divine gift on the inside of you.
ว่าภายในคุณนั้นมีพรสวรรค์มีของประทานของพระเจ้าที่พระองค์ใส่ ไว้
Now, it may take time to discover.
มันก็อาจจะใช้เวลาในการที่เราจะ ค้นพบว่าสิ่งนั้นคืออะไร
It may take time to release that gift,
หรือว่าอาจจะใช้เวลาในการที่เราจะได้ใช้ของประทานเหล่านั้นออกมา
but believe that it's there.
แต่ให้เชื่อเถอะว่าภายในคุณนั้นมีของประทานของพระเจ้าอยู่
Now, notice here it says having gifts that differ.
ตรงนี้เนี่ยได้บอกกับเราว่าเราทุกคนมีของประทานที่ต่างกัน
You know, we have different gifts.
เรามีของประทานที่แตกต่างกัน
You celebrate other people's gifts, but don't forget to celebrate your own gift as well.
คุณเองก็ฉลองหรือยินดีกับของประทานของคนอื่น แต่อย่าลืมที่จะยินดีกับของประทานของตัวเองด้วยนะ
You know, many times when we are jealous of other people's gifts,
หลายๆ ครั้งถ้าเราไปรู้สึกอิจฉากับของประทานของคนอื่น
it means we forget to celebrate our unique gift God has given us.
แสดงว่าเราเองก็ลืมที่จะยินดีกับของประทานที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรา
Now, it's good to celebrate other people's gifts, but it's not good to be jealous.
มันเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะยินดีกับของประทานของคนอื่น แต่การที่เราอิจฉาเขาอันนี้ถือว่าไม่ดีแล้วนะครับ
Because jealousy means believing that I don't have what they have.
เพราะว่าการอิจฉาตรงนี้หมายความว่าเรากำลังเชื่อว่าเราไม่มีในสิ่งที่เขามี
Well, you may not have the same gift,
คุณอาจจะไม่ได้มีของประทานที่เหมือนกันกับ เขา
but you do have a gift from God.
แต่คุณก็มีของประทานที่พิเศษสำหรับตัวคุณซึ่งพระเจ้ามอบให้เหมือน กัน
You know, the second thing is this.
แล้วอย่างที่สองเลยก็คือ
Notice God calls it gift.
เห็นไหมตรงนี้พระเจ้าใช้คำว่าเรียกว่าของประทาน
Now, this has two meanings.
ตรงนี้มีความหมายอยู่ด้วยกันสอง อย่าง
One is that this gift came to you from God as a gift.
คืออย่างอย่างหนึ่งก็คือของประทานเนี่ยเป็นของขวัญที่พระเจ้ามอบให้กับคุณ
But it also means
แต่ก็ยังหมายความอีกว่า
that it is a gift that works through you as a gift for other people.
มันเป็นของประทานที่จะทำงานผ่านคุณ แล้วก็จะไปเป็นของขวัญให้กับคนอื่นด้วย
So it is a gift from God to you and your gift to people.
ก็เป็นของประทานที่พระเจ้าได้มอบให้กับคุณ และเมื่อคุณใช้ของประทานนี้ก็จะกลายไปเป็นของขวัญให้กับคน อื่น
You know, a gift is for blessing, is for helping other people.
เพราะว่าของขวัญตรงนี้หรือของประทานก็เป็นสิ่งที่เราใช้ในการอวยพรคนอื่น หรือว่าช่วยเหลือคนอื่น
So always believe this, right?
ก็อยากจะให้คุณเชื่อแบบนี้เสมอเลย
Because God's gift is in you,
ว่าเป็นเพราะของประทานของพระเจ้าอยู่ภายในคุณ
you know, you can be a blessing to others.
คุณจึงสามารถจะเป็นพระพรให้คนอื่นได้อย่างแน่นอน
You know, your life can impact others.
ชีวิตของคุณก็สามารถที่จะสร้างผลกระทบให้กับคนอื่น ได้
You know, don't ever think, you know, what can I do?
อย่าคิดว่าเอ้ยแล้วฉันจะไปทำอะไร ได้
You know, I'm not a benefit to society.
ฉันไม่สามารถจะเป็นประโยชน์อะไรให้กับสังคมได้ เลย
I'm just a nobody.
ฉันก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคน หนึ่ง
And then people live in a corner with this kind of mindset.
และผู้คนก็ดำเนินชีวิตเหมือนกับซ่อนตัวอยู่ในมุมด้วยแนวความคิดแบบ นี้
But when you start believing
แต่ว่าเมื่อคุณเริ่มเชื่อ
that there's a God-given gift on the inside of you,
ว่ามีของประทานของพระเจ้าที่พระองค์ใส่ไว้ภายใน คุณ
then you're in a position to release that to bless others.
คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้ใช้ของประทาน ตรงนี้ออกไปเพื่อจะเป็นพระพรให้คน อื่น
See, and then it says, according to the grace given to us. So this gift is given by grace.
และยังบอกว่าตามพระคุณที่ประทานให้แก่เราเห็นไหมว่าของประทานอันนี้พระเจ้ามอบให้กับเราโดยพระคุณของพระองค์
You know, you might be thinking, well, I'm not good enough. I've lived a bad life, so God cannot give me a gift.
คุณอาจจะสงสัยว่าเออฉันก็ไม่ได้ดีพอเนาะแล้วก็ฉันดำเนินชีวิตในลักษณะที่ไม่ดีพระเจ้าก็คงจะไม่ให้ของประทานอะไรกับฉันหรอก
Or actually, it's too late. You already <laughs> have a gift.
จริงๆมันสายไปแล้วเพราะว่าพระเจ้าให้ของประทานกับคุณมาตั้งแต่แรกอยู่ แล้ว
Because when you were formed in your mother's womb,
ตั้งแต่คุณยังอยู่ในท้องแม่ เลย
God has already imparted a gift on the inside of you.
พระเจ้าก็ได้ใส่ของประทานอันนี้ไว้ภายในคุณ แล้ว
You don't earn this by your good works.
คือคุณไม่ได้รับของประทานตรงนี้ด้วยความประพฤติที่ ดี
You see, it says, according to the grace given to us.
เพราะว่าในข้อนี้บอกว่าตามพระคุณที่ได้ประทานให้แก่เรา
Now, when you move further, it says, let us use them.
และถ้าเราดูต่อไปตรงนี้จากภาษาอังกฤษบอกว่าให้เรานั้นใช้ของประทานนี้
Now, see, you see these two sides here?
คุณก็จะเห็นว่ามันมีสองด้านด้วยกัน
Having gift is one thing.
คือการได้รับของประทานมานั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง
Using that gift is something else.
แล้วการที่ได้ใช้ของประทานนี้ออกไปก็ยังเป็นอีกส่วนหนึ่ง
You know, everyone has gifts,
ทุกคนมีของประทาน
but not everyone is using.
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะใช้ของประทานนี้ออกมา
You, you see what I'm saying?
คุณพอจะเข้าใจตรงนี้นะ คะ
And, and so it says, let us use them.
ในข้อนี้ก็บอกว่าให้เราเนี่ยใช้ของประทานนี้ ด้วย
Now, you may know your God-given gift already,
คุณอาจจะรู้แหละว่าพระเจ้าให้ของประทานอะไรกับคุณบ้าง
but right now, you may not be able to use that gift in a big way.
แต่ว่าขณะนี้คุณอาจจะยังไม่ได้สามารถใช้ของประทานนี้ในวิธีที่เรียกว่ามันยิ่งใหญ่ได้
But doesn't matter.
แต่ก็ไม่สำคัญหรอก
Start using it.
ยังไงก็ให้เริ่มใช้ก่อน
You know, for example, maybe you have the gift to speak to thousands of people.
อย่างเช่นคุณอาจจะมีของประทานในการที่จะพูดกับคุณเป็นพันๆคน
That potential is there.
มันมีศักยภาพที่อยู่ภายใน คุณ
But maybe you're not ready yet.
แต่ว่าณเวลานี้คุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมไง
So then what? Speak to five people.
ถ้าอย่างนั้นถ้าพระเจ้าเปิดประตูให้กับเราที่จะพูดกับห้าคนก็ทำไปก่อน
Speak to ten people.
หรือว่าสิบคน
Use your gift at any level.
ก็ฝึกที่จะใช้ของประทานกับคุณในทุกๆขอบเขตที่ได้รับ มา
You know, maybe you have a gift to start your own company. Maybe you have anointed for that.
คุณอาจจะได้รับการเจิมมีของประทานในการที่จะเปิดธุรกิจหรือว่าเปิดบริษัทด้วยตัวคุณเอง
And employ thousands of people.
และคุณสามารถที่จะจ้างคนงานเนี่ยมาเป็นพันๆ ได้
But maybe it's not the season yet.
แต่อาจจะยังไม่ถึงฤดูกาลของ คุณ
But you can still start using that gift
ยังไงคุณก็ยังสามารถที่จะเริ่มใช้ของประทานตั้งแต่วันนี้ ได้
by working for another company.
โดยการทำงานให้กับบริษัทอื่น ก่อน
You know, using your gift to, uh, to help that company.
หรือว่าใช้ของประทานของคุณในการช่วยเหลือบริษัทนั้น
Being faithful in the small things.
แล้วก็ซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อน
And God will use that to prepare you for the big things.
และพระเจ้าก็จะใช้ตรงนี้ในการที่จะเตรียมตัวคุณให้พร้อมสำหรับสิ่งยิ่งใหญ่ต่อไป
You know, maybe you are called to pastor thousands of people one day.
ก็พระเจ้าอาจจะเรียกคุณมาเป็นศิษยาภิบาลให้กับสมาชิก เอ่อเป็นพันๆคนในวันหนึ่ง
But you may not be ready now.
แต่ว่าวันนี้คุณอาจจะยังไม่พร้อม
But the gift is there.
ยังไงของประทานเนี้ยก็อยู่กับคุณ อยู่ละ
So pastor a few people first.
ก็ไม่ว่าเราตอนนี้จะมีสมาชิกเท่าไหร่เราก็เป็นศิษยาภิบาลให้เต็มที่ไปก่อน
The point is this.
ประเด็นของตรงนี้เลยก็คือ
At whatever level you can, use your gift now.
ไม่ว่ามันจะมีขอบเขตแค่ไหนสามารถใช้ของประทานได้ในระดับไหนก็ใช้ให้เต็มที่ไปก่อน
You know, maybe one day you want to, you're a musician and you want to start a, you know, worldwide, no, world-renowned band.
ก็คุณอาจจะเป็นนักดนตรีมีของประทานในด้านดนตรีแล้วคุณก็อยากที่จะสร้างวงดนตรีให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว โลก
You know, create your own albums.
แล้วก็ทำอัลบั้มของตัวเอง
But you may, may not be ready now.
แต่ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่พร้อม ไง
But you can start somewhere,
แต่คุณก็ยังสามารถเริ่มได้ตรงไหนสักที่
right?
หนึ่ง
You know, anybody can start anywhere.
คือจริงๆแล้วเราสามารถเริ่มต้นได้ในทุกที่ แหละ
So the scripture here says,
ตรงนี้พระคัมภีร์บอกกับเราว่า
having gifts that differ
ก็คือเรานั้นน่ะมีของประทานที่ต่างกัน
according to the grace given to us,
แล้วของประทานนี้ได้รับมาตามพระคุณที่พระเจ้าประทานให้แก่เรา
let us use them.
ก็ขอให้เราใช้ของประทานนั้น
If prophecy in proportion to our faith.
ถ้าของประทานของเราเป็นการเผยพระวจนะก็จงเผยตามกำลังของความเชื่อ
Did you know
คุณรู้ไหม
that the more we grow in faith,
ว่ายิ่งเรานั้นเติบโตมากขึ้นในความ เชื่อ
the more we can use our gift?
เราก็สามารถจะใช้ของประทานของเราได้เพิ่มมากขึ้น ด้วย
You know, that's why
นี่คือเหตุผล
you may have an amazing talent,
คุณอาจจะมีความสามารถที่มันสุดยอด มาก
but don't neglect growing in faith.
แต่คุณก็จำเป็นจะต้องเติบโตมากขึ้นในความเชื่อ ด้วย
Because how much the gift comes out in the power of God is dependent on your relationship with God.
เพราะว่าการที่ของประทานนั้นเนี่ยจะทำงานออกมาได้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อที่คุณมีในถ้อยคำของ พระเจ้าด้วย
And the truth is this,
และความเป็นจริงเลยก็คือ
that you can succeed in something without a relationship with God,
คุณก็สามารถจะประสบความสำเร็จในบางอย่างได้โดยไม่จำเป็นต้องสร้างความสัมพันธ์กับ
right?
พระเจ้า
Because the gift is in you by grace.
เพราะว่าของประทานนั้นมันอยู่ในคุณอยู่แล้ว และคุณได้รับมาโดยพระคุณ
But success without relationship with God is very dangerous.
แต่ว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นโดยไม่มีการสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าด้วย มันก็จะเป็นความสำเร็จที่อันตราย
Either it can lead to pride,
เพราะวันหนึ่งอาจจะนำคุณไปสู่ความเย่อหยิ่ง
or you can use your success in the wrong way
หรือคุณอาจจะใช้ความสำเร็จนั้นในทางที่ผิดก็ได้
and even end up destroying yourself.
และในที่สุดก็จบลงด้วยการสร้างปัญหาให้ตัวเอง
So it's good to grow in faith
ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ดีกว่าในการที่เราจะเติบโตมากขึ้นในความ เชื่อ
and continue to use our gift according to our faith.
แล้วก็ใช้ของประทานของเราเนี่ยต่อไปตามกำลังแห่งความเชื่อของ เรา
You know, I just want to remind you this morning again,
และในเช้าวันนี้ผมเองก็อยากที่จะย้ำกับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
there's a great gift on the inside of you.
ว่ามันมีของประทานอันยิ่งใหญ่ที่ พระเจ้าใส่ไว้ภายในคุณ
You know, think like this.
อยากจะให้คุณคิดแบบนี้
If God, the, the creator of the universe,
ถ้าพระเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก
took the time to create you
ใช้เวลาในการสร้างคุณขึ้นมา
and took the time to pick a gift unique for you,
แล้วก็ใช้เวลาในการที่จะเลือกเอาของประทานที่มันเหมาะสมกับคุณ
And then put you here in the earth,
แล้วก็ส่งคุณมาในโลกนี้
then it means
นั่นหมายความว่า
that when we use this gift,
เมื่อเราใช้ของประทานนี้
we actually honor God.
เราเองกำลังให้เกียรติพระเจ้าด้วย
And we allow God to use us in this world.
แล้วเราเองกำลังอนุญาตให้พระเจ้าใช้เราในโลกนี้
So, so you cannot say,
คุณก็ไม่สามารถจะบอกว่า
uh, well, you know, I, I just want to live a simple life.
โอ้ยฉันจริงๆอยากจะดำเนินชีวิตที่เรียบ
Um,
ง่ายมากกว่า
I don't want anybody to know me.
ฉันไม่อยากให้ใครมารู้จัก ฉันหรอก
You know, I, I just want to be quiet life,
และฉันก็ อยากจะมีชีวิตแบบเงียบๆ
live a quiet life. Well, that, that might be a good thought according to the human point of view.
มันก็อาจจะฟังดูเป็นแนวความคิดที่ดีถ้าเราพูดตามเหตุผล ของมนุษย์
But is that what God wants for us?
แต่ว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะให้ เราเป็นหรือเปล่า
You know, the reason He has put gift in us
เหตุผลที่พระเจ้าใส่ของประทานนี้ไว้ใน เรา
is so that we can be a blessing.
ก็คือเพื่อที่เราจะสามารถเป็นพระพรกับคนอื่น
And you can't be a blessing
แล้วคุณจะไม่สามารถเป็นพระพรได้เลย
if you're just thinking about yourself and hiding in a corner, right?
ถ้าคุณคิดถึงแต่ตัวเองแล้วบอกว่าฉันอยากจะมีชีวิตแบบเงียบสงบ
No, God wants us to be out there
พระเจ้าอยากจะให้เราเนี่ยออกไปสู่โลก
and being a blessing.
เพื่อเราจะสามารถเป็นพระพรได้
And in the process, you know,
แล้วในกระบวนการหรือขั้นตอนตรงนั้น
God will give us a good life.
พระเจ้าก็จะให้ชีวิตที่ดีกับเรา
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Heavenly Father, we thank you for the gift you have put on the inside of us.
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับของประทานที่พระองค์ใส่ไว้ภายในเรา
We want to take this time to honor this gift
เราต้องการที่จะใช้เวลานี้ในการให้เกียรติต่อของประทานของพระองค์
and give us the wisdom
และขอพระองค์ให้สติปัญญากับเรา
to use this gift every day,
ในการที่เราจะสามารถใช้ของประทานนี้ได้ทุกวัน
to grow in this gift.
และเพื่อที่เราเองก็จะเติบโตในของประทานนี้มากขึ้น
We thank you, Father,
เราขอบคุณพระ บิดา
for what you have done in us
สำหรับสิ่งที่พระองค์ทำในเรา
and what you're doing through us.
และสำหรับสิ่งที่พระองค์ทำผ่านเราออกไป
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a blessed day. We'll see you again tomorrow.
ก็ขอให้วันนี้เต็มล้นไปด้วยพระพรนะครับ และพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่